ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้พ้อกันกับช่องสาวงามลงท่งคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ
เบอร์โทรอ้ายอ้ายสุ
มื้อนี้สิพามาจอบเบิ่งนักร้องได้ยินแต่เสียงแวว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 นะคะ
สาวโทรหาอยู่จน
นักร้องสาวเสียงเพี้ยนนะคะวันเพ็ญนะคะ
สาวโทรหาอยู่จนจน คำเป็นบอนมาหลาย
นักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ
ที่แท้เบอร์โทร
เพิ่นร้องบ่ถือคีย์นะโทรอยากหัว
มาหลายใจ ต่อเธอใด บ่เคยว่า
เพิ่นไปจิบน้ำชามาเพิ่นถึงเพิ่นร้องเพลงพี่น้อง
ชะชะ เอาเว้ยฝนตก
อันนี้คือน้องน้องสาวแม่ของหมี่กรอบนะคะ
ไอ้แก่เพื่อทอ ปากจากสองปะปา เอาอย่างมาชิมแล้วว่าที่ผ่านมาบ่เคยบอกใคร
เพิ่นซ้อมร้องเพลงนะคะ
นอกจากเป็น
ยุคโควิดหลาย
เพื่อนสนิทแต่ญาติที่ใครผู้สาวที่บ่อายมีน้องคนเดียวที่ ดีใจกันสานหลงว่าตัวสำคัญก็เพิ่น ต้องโตกระเทินกับคำคุยแหลกเบอร์โทรกัน ปะทูมากินมาทายแขกไปบ้านคนทูตัวมันมาปานเบอร์เดิมเก่า นาน โอ้ยได้ใช้จำเป็นซึ่งบัดหูความจริงละครั้งเหมือนหลังนี้มันใส่วิธีเอาเบอร์ล่างกระทางก็ผู้สาวยังไปบอกความลาไปโชว์ยังไปบอกความลาไปโชว์แลกเบอร์โทรน้ำขอดยังไงสาวนะอ่อนสาวหน่อยสาวก่อนสาวอ่อนก็มีเบอร์อายสาวอนามัยสาวอบตละสาวผู้นั้น เอาเพียงแต่เทือมือนี้คือที่ก็อดประกันผู้สาวเหล่านั้นโอ้ทำกันมือละสิบเทือ ตอนน้องที่เสือก็กลายเป็นเหยื่อคือกัน ได้เบอร์ก็ฝันแต่โทรหาติดยาก็ลืม กดหาน้ำน้ำสิได้บ่น้ำอยู่ดอกจากเทือสาวเอินคุยเบื่อแทบบ่เหลือเวลาให้เขา โอ้ยผู้ตายวิดีโอ อ่ะ โอ้ยได้ใช้มือถือเจ้าบัดเบิดตัวสาวไปแล้วจะปอนเป็นละครก็ไปในอายบันได้ได้บ่น้อใจเบอร์หลอกหาไผบ่สติดใจเบอร์หลอกไผบ่ทอดติดกันบ่ไปลองคิดเปิดให้ลองห่วง เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามงาม มาตามมาน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อน น้องคงก็ยังลอยมีใบ หลักฐานมัดใจ จะได้ตัวให้คิดอ้อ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  โอ้ยได้น้องหลายกระดอน้องอยากสิขอส่งขึ้นมาพี่อ้างมือถือบ่ขอแม่มอเลียให้บ้านกี้หมวยตาไปเมื่อหนายามไผบ่มีไผไปเมื่อหนายามมาบ่มีไผยามไปซิมได้ใจจังสิขอแล้วเบอร์อัน จังสิขอ น้อเบอร์อา อ่ะ ลองเพลงให้ฝนตกมันแรงมันแห้งเนาะ อ่ะ มวนมวนน้ำกันพี่น้องเอ้ย